เรียนคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ข้าพเจ้านางขวัญณพัฒน์ โคตรชัย ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนสังขะ ขอนำเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบสอง ประเภท รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถในการอ่านออกเขียนได้อยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดหกเก้า ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดเป็นทำเป็น มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดหกศูนย์ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ทั้ง ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้าหก นักเรียนได้รับรางวัลระดับนานาชาติ นักเรียนได้รับรางวัลระดับชาติ รางวัลชมเชยนักเรียนพระราชทานระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สถานศึกษาขนาดใหญ่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์ประกอบที่ สอง ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ความเป็นนวัตกรรม เนื่องด้วยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ยังไม่เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด รวมทั้งนักเรียนมีความสนใจ และความสามารถพิเศษด้านศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์ เพื่อต่อยอดความรู้นำไปสู่การศึกษาต่อ สร้างอาชีพและรายได้ ตัวชี้วัดที่ สอง กระบวนการพัฒนานวัตกรรม วัตถุประสงค์ของการดำเนินการ เพื่อพัฒนาและศึกษาผลการใช้รูปแบบการบริหารจัดการ การเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สู่ความเป็นเลิศ โดยใช้นวัตกรรม สี่ เอ ไอ โมเดลโรงเรียนสังขะ ตัวชี้วัดที่ สาม การออกแบบนวัตกรรม ได้นำกระบวนการ Benchmarking ตามแนวคิดของ อี แวน และวงจรการบริหารเชิงระบบ System Approach พร้อมทั้งพัฒนาและปรับปรุงตามวงจร Deming ภายใต้การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนา โดยรูปแบบการบริหารจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้นวัตกรรม สี่ เอ ไอ โมเดลโรงเรียนสังขะ มีรายละเอียดและองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง ปัจจัยนำเข้า สอง กระบวนการตามรูปแบบ สี่ เอ ไอ ได้แก่ A Analyze Act Assess Assessment และ I Improvement สาม ผลผลิต สี่ ข้อมูลย้อนกลับ ตัวชี้วัดที่ สี่ การดำเนินการพัฒนานวัตกรรม มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การสร้างความตระหนักในการดำเนินงานการบริหารจัดการ สอง การศึกษาข้อมูลพื้นฐานสภาพปัญหาและความต้องการ สาม การสร้างและพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ สี่ การใช้รูปแบบการบริหารจัดการ ห้า การนิเทศติดตามและประเมินผล และ หก การสรุปผลการจัดทำรายงาน และการเผยแพร่ผลการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่ ห้า การมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการศึกษาของโรงเรียนสังขะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะสู่ความเป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่ หก ผลที่เกิดขึ้นจากการนำนวัตกรรมไปใช้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะสูงกว่าค่าเป้าหมายของสถานศึกษากำหนด และเพิ่มขึ้นทุกปี นักเรียนศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเพิ่มขึ้น ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาวิชาชีพ และมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น สถานศึกษาได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขัน และเป็นที่ยอมรับของชุมชน ตัวชี้วัดที่ เจ็ด ประโยชน์ของนวัตกรรมในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาคุณภาพของกลุ่มเป้าหมาย ได้รูปแบบบริหารจัดการการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะสู่ความเป็นเลิศ ที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืน การมีส่วนร่วมของบุคลากร ผู้เรียนมีศักยภาพในด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์สูงขึ้น และได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมแข่งขันในระดับต่างๆ มีความภาคภูมิใจร่วมกัน ตัวชี้วัดที่ แปด การใช้ทรัพยากรในการพัฒนานวัตกรรม มีการจัดทำโครงการบรรจุลงในแผนปฏิบัติการ จัดหาคนที่มีความสามารถ และเต็มใจร่วมงานทำหน้าที่ที่มีความสัมพันธ์กับความสามารถและความสนใจ ใช้วัสดุตามความเหมาะสม ใช้ให้ได้ผลคุ้มค่า ใช้อย่างประหยัดทั้งแรงงานเงินและเวลา ตัวชี้วัดที่ เก้า การเรียนรู้ร่วมกันในการพัฒนานวัตกรรม เกิดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข นำความรู้ทักษะประสบการณ์ที่ได้รับเผยแพร่ให้ผู้อื่นที่สนใจ ตัวชี้วัดที่ สิบ ลักษณะของนวัตกรรมที่นำไปใช้ การใช้รูปแบบการบริหารจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้นวัตกรรม สี่ เอ ไอ โมเดลโรงเรียนสังขะ ดำเนินการโดยการประชุม ตอบแบบสอบถามสัมภาษณ์ ดำเนินการโครงการกิจกรรมจากการเรียนการสอน ส่งเสริมผู้เรียนเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ เช่น โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โครงการพัฒนาการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้แก่กิจกรรมพัฒนาการสอนดนตรี ดนตรีไทย ทัศนศิลป์ นาฏศิลป์ กิจกรรมวงดนตรีลูกทุ่งศรีนครอัจจะสังขะแบน นิทรรศการศิลปะ โครงการส่งเสริมวิชาการได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียนสาระทัศนศิลป์ นาฏศิลป์ ชุมนุมขับร้องสากล ชุมนุมดนตรีไทย กิจกรรมประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง กิจกรรมแข่งขันทักษะความเป็นเลิศทางวิชาการ ศิลปะหัตถกรรมผู้เรียน การจัดโครงการกิจกรรม ดำเนินการโดยใช้กระบวนการนิเทศโครงการรูปแบบเน้นผลลัพธ์ ร่วมกับการนิเทศแบบผสมผสาน การจัดการเรียนการสอน ดำเนินการโดยใช้กระบวนการนิเทศภายใน ประเมินผลความสำเร็จของโครงการกิจกรรม และการจัดการเรียนการสอนปรุง และพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด การยอมรับนวัตกรรม จากการพัฒนาและการใช้รูปแบบการบริหารจัดการการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้นวัตกรรม สี่ เอ ไอ โมเดลโรงเรียนสังขะ ส่งผลให้โรงเรียนสังขะมีผลงานเป็นที่ประจักษ์มากมาย นักเรียนครูและผู้บริหาร รวมทั้งสถานศึกษามีคุณภาพ ชุมชนมีความพึงพอใจ และเชื่อมั่นในคุณภาพของการจัดการศึกษา ตลอดจนได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน นำมาสู่การนำเสนอเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพทโอเบกอวอร์ด ระดับชาติครั้งที่ สิบสอง ขอบพระคุณค่ะ